สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ นี่เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ก็จะมาพูดคุยกับ เด็กใหม่ที่คิดจะมาวิ่งโซนหนองแคนะครับ ว่าได้ค่ารอบประมาณเท่าไหร่นะครับ
Okay.
ก็ที่เขาเรียกกันว่ามีประมาณหกแบบนะครับเขาเรียกว่ากันว่า แบบหนึ่งแบบสองแบบสามแบบสี่แบบห้าแบบหกนะครับ ถ้าสำหรับเด็กใหม่ที่จะเข้ามาวิ่งนี้อยู่อยู่ที่ประมาณแบตหกนะครับแบตหกนี้เท่ากับแบตสามเลยนะครับค่ารอบอยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะไกลนะครับ ถ้าไกลสุดก็ประมาณสามสิบบาทขึ้นไปนะครับ ก็ไต่ขึ้นมาจากยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสี่บาทนะครับ อยู่อยู่ที่ว่าการจ่ายงานนะครับว่า เราจะได้ ไอ้ค่ารอบประมาณเท่าไหร่นะครับว่า ระบบจะจ่ายงานเรางานใกล้งานไกลนะครับ ขึ้นอยู่กับระบบนะครับ ก็ใครคิดจะมาวิ่งก็คิดให้ดูดีๆก่อนนะครับเห็นหลายคนที่เข้ามาวิ่งแล้วก็หายไปนะครับตอนนี้โซนหนองแค
Okay.
วิ่งกันประมาณ สิบกว่าคันนะครับรับเข้ามาแล้วประมาณยี่สิบกว่าคันนะครับ รวมคนเก่าที่ว่าเคยวิ่งในโซนสระบุรีแล้วนะครับก็ประมาณเกือบเกือบสิบคนนะครับ วิ่งวันๆก็เกือบสิบคันนะครับ สิบคันนี้ถามว่า อเข้าตลอดหรือเปล่าครับก็ไม่เชิงว่าเข้าตลอดนะครับก็มีการรออบ้างนะครับ บางครั้งก็จ่ายงานชั่วโมงละอก็ยังมีเลยนะครับ ใครที่คิดจะวิ่งก็คิดให้ดูดีๆก่อนนะครับ กลัวที่ว่ามาวิ่งแล้วจะมาเสียเวลาเปล่าๆแล้วครับ บางคนก็จะบ่นให้ฟังว่าไม่คุ้มเลยก็มีนะครับ ก็วันวันหนึ่งผมวิ่งแค่ สามสี่ ชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงประมาณนี้ครับ วันนึงก็ได้สามร้อยกว่าบาทนะครับยังไม่ได้หักค่าน้ำมันนะครับ ผมเติมวันวันหนึ่งก็วิ่งได้สองวันนะครับเติมร้อยห้าสิบวิ่งได้สองวันนะครับ ผมวิ่งแค่กะเดียวนะครับ มันให้เราวิ่งได้ประมาณสองกะนะครับ กะเช้ากะเย็นนะครับแล้วแต่เราจะจองกะได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ว่า ใครที่คิดจะวิ่งดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าวันวันหนึ่งผมวิ่งได้กี่บาทนะครับ เดี๋ยวจะย้อนให้ดูนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งได้ประมาณ ประมาณ สามพัน สองพัน กว่านะครับแล้วแต่นะครับว่าเราจะวิ่งกี่กะถ้าวิ่งสองกะก็ได้ สามพัน เก็บ สี่พัน ก็มีนะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วแต่ว่าระบบจ่ายงานจะให้ ยังไงนะครับถ้าเป็นเด็กใหม่นี่ระบบจ่ายงาน ช่วงสามอาทิตย์แรกระบบจะจ่ายงานดีมากเลยนะครับซ้อนสองซ้อนสามก็มีครับ พอเข้าประมาณหนึ่งเดือนก็ จะ จะจะเจอเหมือนกับเด็กเก่านะครับที่จ่ายงานบางทีก็ครึ่งชั่วโมงทีนึงก็มีชั่วโมงนึงก็มีนะครับ ก็ ใครคิดอยากจะวิ่งก็อยากจะวิ่งก็ลองไปสมัครดูได้นะครับ ก็ลิงก์เดี๋ยวผมปักไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ